โจทก์และโจทก์ร่วม มีนาย นับชื่อย่อแล้วกันนะบอใบไม้ เป็นพยาน เบิกความ ได้ความว่า พยานเนี่ยประกอบอาชีพ อู่เรือสปีดโบ๊ท นายนายปอปาเนี่ย นำเรือขึ้นลงที่ท่าของพยานเป็นประจำก็คือท่าของนายบอเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับในวันเกิดเหตุนายปอเองเนี่ยได้โทรศัพท์มาหาบุตรชายของพยานก็คือบุตรชายของนายบอเนี่ยแหละ นะครับ เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา แจ้งว่าเพื่อนของนายปอปาเนี่ยตกน้ำและให้พยานไปช่วย บริเวณที่ตกน้ำคือสะพานพระรามเจ็ด นี่คือคำให้การ บอกว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานายบอใบไม้เนี่ยซึ่งอยู่บนเรือหนึ่งในจำเลยเนี่ย หนึ่งในจำเลยเนี่ย โทรมาขอความช่วยเหลือว่าเพื่อนตัวเองตกน้ำบริเวณสะพานพระรามเจ็ด แต่จู่ๆ กลายมาตกท่าพิบูลได้อย่างไร ทำไมไม่เอ๊ะ ทำไมไม่สงสัย ทำไมไม่ตั้งคำถาม ถ้าไม่สร้างเรื่องให้เป็นเรื่องจริงนะครับจะพาความยุติธรรมได้ครับบกรอดคนเดียว นะครับเป็นนายประกันนะ คิดดูแค่ชั่วโมงเดียวจุดตกเปลี่ยน จากพระรามเจ็ดกับท่าพิบูลหนึ่ง มันไกลกันนะ มันไกลกันนะ โทรแจ้งขอความช่วยเหลือตั้งแต่ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วมันจะตกเรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีได้ยังไง ช่วยตอบคำถามหน่อยครับ คุณพนักงานสอบสวน คุณเอาอะไรคิดคุณเอาสมองส่วนไหนคิดคุณมีสมองส่วนหน้าในการคิดหรือเปล่า ว่ามันไม่มันไม่ปกติ มันผิดปกติ แล้วคุณไปสรุปว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่ เป็นจุดตกได้อย่างไร คุณเอาสมองส่วนไหนคิด ใช้สมองส่วนหลังหรือใช้หัวแม่ตีนคิดช่วยตอบหน่อยครับ เพราะมันขัดกันอย่างชัดเจนขัดกันอย่างเห็นได้ชัดในประเด็นนี้ แต่คุณก็ยังออกมาแถลงข่าวหน้าชื่นตาบานว่าน้องตกเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ คาดว่าตกเวลานี้ แต่เขาโทรขอความช่วยเหลือก่อนสี่ทุ่ม บอกว่า แถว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 สะพานพระรามเจ็ด สมมุตินะถ้าเราจะฟ้องใหม่เป็นถูกฆาตกรรมโดยเอาหลักฐานที่ทนายคอตัดออกมาเป็นหลักฐานใหม่ได้ไหมคะ ถ้าฟ้องฆาตกรรมผมบอกเลยครับ ถ้าฟ้องฆาตกรรมเราต้องหาหลักฐานให้ได้ว่าใครฆาตกรรมฆาตกรรมแบบไหนอะไรยังไง อันเนี้ยผมบอกเลยสามปีที่ผ่านมา แน่นอนครับหลักฐานเหล่านี้โดนทำลายทิ้งไปหมดแล้ว แต่ถ้าฟ้องใหม่เป็นฆาตกรรมอำพราง อันเนี้ย หลักฐานง่ายและหลักฐานมัดตัวได้เยอะกว่าเพราะอะไรครับหนึ่ง คือถ้าฟ้องว่าฆาตกรรมเราต้องหาว่าฆาตกรรมยังไงใครเป็นคนฆาตกรรมยังไงแต่ถ้าอำพราง ก็ไม่รู้ไง นับว่ามันฆาตกรรมยังไงแต่มีการอำพรางอำพรางแบบไหนบ้างล่ะนับอำพรางเช่นสร้างเรื่องว่าตกเรือทีแรกแจ้งตกตรงพระรามเจ็ดแล้วจู่ๆมาตกตรง อ่าท่าพิบูลเห็นป่ะแต่น้องแต่น้องเสียชีวิตจริง พิสูจน์ว่าน้องน้องไม่ได้อยู่บนเรือไม่มีการตกเรืออ่าไม่มีการตกเรือแล้วน้องตายในน้ำได้ยังไงเอาอำพรางไหม ฆาตกรรมอำพรางง่ายฝ่าเยอะ แต่เอแซ่เบตุยแน่นะครับเพราะ heat stroke ตามนั้น สมมุตินะครับอ่า ถ้าเอาผิดเจ้าหน้าที่กระทำความผิดในคดีนี้ได้คนบนเรือสวิงกิ้ง ไม่รอดค่ะ คือผมบอกเลยก็ได้ นะครับ หลักฐานที่ ดี เอส ไอ มี ฟ้องข้อหาไหนก็ได้ไม่เป็นไร ฟ้องข้อหาไหนก็ได้แต่รวมๆข้อหาแล้วเนี่ยติดคุกเกินสามสิบปีติดคุกห้าสิบปีเนี่ยโอเคแล้ว โอเคแล้ว จำได้ไหมว่าอดีตตำรวจสืบสวนผู้รู้เรื่องทุกอย่างในการสืบสวนบอกว่าตำรวจทำเต็มที่เก็บทุกอย่าง ตำรวจทำเต็มที่เก็บทุกอย่างคือเก็บหลักฐานทุกอย่าง เพื่อไม่ให้จำเลย ได้รับความผิดหรือเปล่า เหมือนคดีหมอที่โดนฝรั่งเตะยกฟ้องถ้าฟ้องว่าโดนฝรั่งทำร้ายชนะแน่อ่าถูกต้องครับคุณอ่า คุณกนิกาถูกต้องเลยครับเห็นป่ะเอาเราลองคิดหลักง่ายๆเอาเคสเนี้ยถ้าเราฟ้องให้แบบว่านะฟ้องว่า ฝรั่งไปเตะหมอ นะหมอก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าฝรั่งเตะยังไงถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าฝรั่งเตะศาลก็ยกฟ้อง ถูกต้องไหมเพราะไปฟ้องว่าเตะ แต่ถ้าฟ้องว่าทำร้ายร่างกายแต่ไม่รู้ว่าทำร้ายร่างกายแบบไหนแต่มีหลักฐานว่าโดนทำร้ายร่างกายโดยมีบาดแผล นะโดยมีคลิปเห็นว่าเดินมาข้างหลังแต่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากและมันมืด มีหลักฐานว่าโดนทำร้ายเพราะเป็นหลักฐานจากแผลจากบาดแผลแต่ไม่รู้ว่าโดนทำร้ายแบบไหน อันเนี้ยศาลก็จะลงโทษว่ามีการทำร้ายร่างกายหมอ แต่พอหมอไปฟ้องว่าเตะหมอก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาเตะ แต่ถ้ามุดเขาไม่ได้เตะเขาแค่เอาเข่ากระแทก ก็ถือว่าไม่ผิดเพราะฟ้องว่าเตะ อ่า เก็บออกทุกอย่างจำได้ดีหนูดีอ่า นะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจตามนี้ตอนนี้สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามคือ เจ้าหน้าที่เนี่ย มีทำอะไรที่บกพร่องบ้างแล้วคิดว่าอะไรที่เจ้าหน้าที่ทำไม่ถูกต้องมั่ง อะไรที่เจ้าหน้าที่บกพร่องในหน้าที่มั่งอะไรที่เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมั่งอันนี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามก็เหมือนกับที่ผมตั้งคำถามว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย นะคุณไม่ได้ตรวจสอบเหรอคุณมาแถลงข่าวว่าตกเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เพราะ มีการ บอกกับกู้ภัยมีการบอก นะกับตำรวจนะโดยคนบนเรือ ว่าน้องแตงโมตกเวลานั้นแต่ตอนแต่ก่อนหน้านั้นทำไมคุณไม่สืบว่าเฮ้ย มันมีการพูดมีการขอความช่วยเหลือ ก่อนเวลาก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา แล้วบอกว่าตกตรงสะพานพระรามเจ็ดอ้าวแล้วจู่ๆทำไมมันมาตกตรงนี้ได้ยังไงทำไมถึงมาบอกว่าตกตรงนี้อีกทั้งทั้งที่ตอนตอนนั้นขอความช่วยเหลือบอกว่าตกตรงสะพานพระรามเจ็ดแต่ตอนนี้มาบอกกับกู้ภัย ว่าตกตรงไอ้นี่ ครับ ว่าตกตรง ท่าพิบูล ถ้าตำรวจเอะใจตั้งแต่วันนั้น กู้ภัยสองร้อยคนเนี่ย ก็คงไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วก็ลงไปใช้เสียทรัพยากรเสียอะไรลงไปค้นหา ค้นหาตามคำโกหก หรือเปล่า เหมือนที่พี่เอกบอกไม่ต้องตามหาหลักฐานใหม่เอาหลักฐานเก่าที่ตัดออกก็พอใช่ฮ่าฮ่าพี่เอกถ้าเตะฮุนเซนจะโดนฟ้องหรือเปล่าถามหยอกหยอกถ้าเตะฮุนเซน ถ้าเตะฮุนเซนนะผมบอกเลยไม่ได้โดนฟ้องเลยครับ นะจะบอกว่าเตะน้อยไป สวัสดีคุณเอกสวัสดีครับ ผมเจอสามเส้นแบบคดีชมพู่ หนูเป็นลูกศิษย์นายเอกเข้ามาเรียนช่องนี้ทุกวัน หนูเลิกดูการ์ตูนแล้วค่ะเออ กู้ภัยอีกส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสงสัย เรื่องเวลาแจ้งว่าตกเรือ คืออย่างนี้ครับอ่า ถ้าฟ้องเป็นฆาตกรรมอำพราง จำเป็นจะต้อง เป็นเฉพาะญาตินะฟ้องหรือไม่พวกเราสามสามารถทำได้หรือไม่อ่ารับเงินคนบนเรือแล้ว คืออย่างนี้ครับถ้าฟ้องเป็นฆาตกรรมอำพรางเนี่ยได้หรือไม่ ต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นต้องเป็นญาติครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นญาติครับเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ดี เอส ไอ สามารถฟ้องได้ครับ ดี เอส ไอ สามารถฟ้องได้เลยครับ ดี เอส ไอ สามารถฟ้องคดีนี้ใหม่ได้เลยสมมุตินะครับอันดับแรกเลย ดี เอส ไอ รวบรวมพยานหลักฐานถูกต้องไหมรวบรวมพยานหลักฐานตอนนี้ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรม หลักฐานชัดเจนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมปุ๊บ อ่า ดี เอส ไอ ก็สามารถตั้งคดีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางได้เลย แล้วสืบต่อได้เลย ซึ่งสืบต่อ ก็ไม่ต้องไปหาหลักฐานแล้วเหตุผลเพราะอะไรก็หลักฐานทั้งหมดนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าแยกว่าหลักฐานนี้นะยืนยันว่าเป็นเจ้าหน้าที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทำสำนวนเท็จทำหลักฐานเท็จทำข้อมูลเท็จอะไรก็ว่าไป นะหลักฐานนี้ส่วนหลักฐานที่ประกอบว่ามีการฆาตกรรมอำพราง ก็ว่าไป อ่า หมอคอนทิพย์บอกตั้งแต่แรกว่าคดีนี้มีการตั้งธงไว้แล้วใช่แต่เป็นคดีใหม่ใช่แตงโมมีแต่คนรักขอให้ไปสวรรค์ค่ะนะจากทุกคนที่คิดถึงนะอืม อ่า พี่เอกขอความเห็นหน่อยถ้าสมมติคดีของน้องแตงโมเป็นคดีเขตกรุงเทพทุกอย่างในคดีจะออกมารูปแบบไหนในความเห็นพี่ อ่า ถ้าถามผมนะ ว่าถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพ แล้วรูปคดีจะออกมาเป็นแบบไหน รูปคดี ออกมาไม่ใช่แบบนี้แน่นอน ครับรูปคดีไม่ออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน และผมเชื่อว่า ถ้าจากข้อมูลทั้งหมดอะไรทั้งหมดเนี่ย นะ น่าจะเป็นฆาตกรรมด้วย เพราะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเขตกรุงเทพมหานคร นะพนักงานสืบสวนอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ย ผมว่าพนักงานสืบสวนเนี่ย ต้องเอ๊ะเรื่องนี้ก่อนเลย ไอ้เรื่องที่จุดตกเนี่ย ต้องเอ๊ะเรื่องนี้พอเอ๊ะเรื่องจุดตกปุ๊บมันจะมีพิรุธทันทีว่าเอ๊ะอ้าวแล้วทำไม ตอนสี่ทุ่มบอกว่าตกตรงสะพานพระรามเจ็ด นะพอสี่ทุ่มกว่าๆย้ายที่ตก มาตกตรงท่าพิบูลสงครามทำไมต้องย้ายผมว่าถ้าเป็นพนักงานสอบสวนของกรุงเทพมหานคร ต้องเอ๊ะ ต้องเอ๊ะและต้องสงสัย และถ้าเป็นถ้าเป็นพนักงานสอบสวนของกรุงเทพมหานคร เขาคงไม่ปล่อยให้ทุกคนกลับบ้านไปแบบนั้น และเขาต้องตรวจร่างกายทุกคนไม่มียกเว้น ไม่มียกเว้นไม่มีมานั่งอ้างแบบนี้หรอกครับ